สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในช่องอาตี๋พันพีซีจีนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งครับ แต่ผมโดดโปร <laughs> ใครเจอผมโดนแท้ๆวันนี้ผมจะมาหาแคทเทลเหมือนเดิมนะครับแคทเทลแคทเทลแคทเทลน่าจะแคทเทลนั่นแหละเออแคทเทลน่าจะเล่นด่านตัวเองอยู่มั้งแคทเทลตะกี้เราเล่นกับแคทเทลมากเลย เดี๋ยวผมตัดต่อคลิปแป๊บนึงนะ มีเสียงไม่ได้ยินเสียงนะครับ คนไม่ได้ยินเสียงผมนี่ก็ไม่ได้ยินเสียงกัน จะตัดต่อคลิปแป๊บนึง เข้าแบบผมแล้วนะครับแบบผมนี่แบบผมน่าจะยังไม่มีคนแบบผมเองนี่ครับมาแล้ว มาตะเพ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  จะกระโดดลงไป เพื่อนผมตรงที่ไหนวะ นู่นนะจะขี่เครื่องบินไป จอด โดดทิ้งไปนั่นเลย ผมจะรอตัดต่อจนกว่าเพื่อนผมจะมานะครับ ครับทุกคนครับผมเจอคนใหม่ครับดูดิ จูไม่แมปผมเต็มๆเลยลองสร้างอะไรสิ่งหนึ่งนะ จะสร้างเร็วเนี่ย ผมรอหลายหลายชั่วโมงมากเลยนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโมง ขาวเปี้ยเลยทีนี้ อยู่ด้วย รู้สึกว่ามองไม่เห็นทาง มองไม่เห็นทาง มองไม่เห็นทาง ติดติด ดูนะผมนี่ ตัวจริงอาตี๋วันตัวจริงครับเจ้าของช่องมาเล่นเกม กำลังจะสร้างอีกอู้เขียว จะได้สโลว์เดอ ได้สโลว์เดอ กว่าแล้วเก้าเก้าเก้าไม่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 ใช่เก้าเก้าเก้า หยอกหยอกหยอก คิดได้อยู่โอ้ย สวสูงแท้เนาะ จะไปดูข้างบนก่อนว่าอะไรสูงกว่ากัน ก็ดีเลย ใครคิดว่าสูงมากบอกเลยนะอุ้ย สีมาจากไหนอะอ๋อเจอแล้ว สามารถทำเป็นน้ำได้ขึ้นสูงสูงเลย ไปดูว่าอันไหนสูงกว่ากันโอเค เปิดโคตรสูงอะโคตรสูง ป๊าดโคตรสูงเลย โคตรสูงดูดิ ดูดิ ดูดิสี สีน้ำเงินเลยสีผมชอบเลยนะ สีน้ำเงินกับสีแดง สีเขียวนั่นแหละ เราเล่นด่านหลบหนีอยู่ ไปหาเพื่อนก่อนหนึ่ง สไลด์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  สไลด์สไลด์สไลด์ สไลด์สไลด์สไลด์ ฟิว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  favorite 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 เมื่อตอนจะมองไม่เห็น หูใหญ่ yes โอ้โหเข้าไปข้างล่าง สูงกว่าที่ผมคิด เอฟ ซี ป่ะเนี่ยฮะ อีกแล้วเหรอ ขออนุญาตปิดคลิปนะครับ อยากเล่นต่อ